กลุ้มใจกลุ้มใจ
คุ้มมาก ลืมบอกลืมบอก
ซื้อครั้งแรกเหลือเจ็ด
คนซื้อนะ
อย่า โห
โอ้โหจึ้งก่อน
ซื้อครั้งแรกเจ็ดร้อยได้อะไรบ้างเลยยังไม่เคยพูดเลยมันได้หมดถุงนี้เลยนะ
โอ้โห
นี่
เออเรามีถุง
เออเรา
เออ
ด้วยนะจึ้งมาก
เราลืมบอกเลย
อ่ะ
นะ
เรามา unpack ให้หน่อยว่าเจ็ดร้อยจะได้อะไรบ้าง
มามามา
แล้วถุงก็สวย
แปดแปดแปดสามสิบวิเท่านั้นนะครับ
มา
ถุงสวยด้วยถุงสวย
ถุงสวยด้วยสวยสวยนี่
สวยมา unpack
สามสิบวิ
สามสิบวิเท่านั้นทุกคนกดจ่ายตะกร้าก่อนเดี๋ยวเรา unpack ให้
เอากล่องให้ดูครับ
ในเซตในเซตทุกคนจะได้การ์ดอวยพรไปเลยหนึ่ง
ดูนี่นี่นี่ การอวยพร
อ่ะ
เออ
ฟังด้วยกดซื้อด้วยฟังด้วยกดซื้อด้วย
การ์ดอวยพรหนึ่งมาอ่ะ unbox unbox
ยี่สิบ
ว้า
ยี่สิบวิแล้วยี่สิบวิ
มาอันนี้คือ
ยี่ยี่สิบวิกดจ่ายตังค์
ถุงเนี่ยเราให้ครบจำนวนกล่องเลยเป็นเซต
ถูกต้อง
เออ
หนึ่งอ่ะโอเคเปิด
ใช่มาข้างในมี
เอาไปฝากใครก็ดี
ทุกคนสิบ
สิบวิสุดท้ายจ่ายตังค์ก่อน้จ่ายตังค์ก่อน
เกา
แปด
เจ็ด
หก
ห้า สี่สามสองหนึ่ง
ถูกมาก
อ้าวคนที่กดสั่งซื้อไปทุกท่านจะได้เสร็จดีไปเลย
เอ
ว้า
ออลังการสวยงามมาก
โอ้
วถูกมาก
สุดยอดสวยมากเลยตอนนี้ไม่มีอีกแล้ว
เฮ้ยแต่ว่าเอาจริงว่าไม่ไม่ได้พูดเล่นนะราคาให้ตายอ่ะ เวลาเอาไปให้คนอ่ะดูก็ดูเกินสองพัน
จริง
จริงดูดินี่
เออดูเกินสองพัน
แล้วคุณได้เลยค่ะแปดแปดแปดอ่ะมันคุ้มเกินไป
ค่ะ
มันดูมัน
ป่ะ
จริงคนที่ได้ไปไป
แน่มัน
อืม
ไปไปคือคุ้มมาก
แล้วเปิดกล่องออกมาคืออะไรกล่องทอง
กล่องทองอีก
พิมพ์ฟอยล์ทอง
สองชั้นอีกอะไรอะอะไร
โอ้โห
สองชั้นมีผู้อีก
จะ
โอ้โห
เธอเปิดมาขนมห่อทุกซอง
มันเลิศเกิน
เออยังไง
โอ้โหนี่โอ้โห
เออมันเกินเบอร์
มีการ์ดอีกมีการ์ดอะไร
มันเกิน
โอ้โ
อีกข้างใน
เบอร์
หจริงใครได้ไปคือคุ้มไม่ไหวแล้
เหมือนแบบซื้อกระเป๋าชาแนลแล้วเขาให้ขนมมา
ว
เออมันหรูหราปานนี้เลย
เอ อจึงไม่ไหว
เออ
อ่ะเออเนี่ย
ไหว้พระจันทร์แบบติดแกรม
เนี่ยซื้อไปแล้วลูกรักพระเจ้าของจริงแน่นอน
จริงเทพเจ้ารักเทพเจ้าหลงเลยเอาพรไปเลยลูกเก้าสิบ
จริง
เอาไปเลยลูกกี่ล้านยี่สิบล้านสามสิบล้านลูกนี้
เก้าข้อ เอาไปเลยเอาไปเลย
ไปเลยอาม่าก็ชอบ
คุ้มมากใครขอแสดงความยินดีด้วยครับ
เออ
โปรส่งท้าย
อ่ะแล้วก็จะเหลือโปรชิ้นเดียว
โปรชิ้น
อ่ะชิ้นเดียวอีกครั้ง
เดี๋ยวก็ยัง
มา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 
โปรชิ้นเดียว
สำหรับพี่ที่รอชิ้นเดียวอยู่กดหนึ่งค่ะกดหนึ่งระหว่างรอ
อันนี้โปรสุดท้ายแล้วไม่จ้อจี้
ระหว่างรอ
ไม่ไม่แจกเพิ่มแล้วเนาะ
ชิ้นเดียวชิ้นเดียวตัวนี้มันมีโปรอะไรบ้างนะ
อุ้ยเขาบอกว่าทันแล้วค่ะมือมันสั่นตอนกดจ่ายเงินเพราะเสียงลุงของทีมเนี่ยแหละค่ะ
ขอโทษค่ะมันล้นไปหน่อย
ใช่เครื่องสั่น
โปรกี่ชิ้น
สามก็พอไหม
สามเดือน
สาม
สามเหรอ
ห้าแถม
ห้าเจ็ดสอง
ยังไงอะ
ห้าแถมสามได้ไหม
ห้าแถมสามหรือสามแถมห้าเอ้ยไม่ได้
ห้าเจ็ดสาม เฮ้ยสามเจ็ดห้าไม่เหรอ
สามแถมห้า
สามแสนห้าหนูหันมาแล้วหนูเอามีดแทงพี่เลยค่ะ อะไร
ไปห้าแถมสามแม่คุณพี่
เออว่าไงเอาโปรสาม
ห้าเจ็ดสาม
สาม
ตอนนี้ห้าแถมสามมันคือหนึ่งพันสองร้อย
หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ
สองร้อยแปดสิบบาท ต่อ
เจ็ดเก้าเก้านะ
ถ้าเก้าเก้าเก้าพอไหวไปหยิบกับเครื่องเทศอะไรรู้แล้ว
เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเก้าเก้าเอาเป่าเป่าเป่าไหมล่ะ
ฮะ
เออ
เป่าก็เป่าเป่ายิง
เจ็ด
ปล่อยจุบอีกรอบนึง
เจ็ดคือใคร
อีกเหรอ
เอาเจ็ดเก้าเก้า
ใครเป็นเจ็ดเก้าเก้า
เอ้ยเหมือนเดิม
เอ่ย
โอ้ย
เจ็ดเก้าเก้า อ่า
อ่ะได้ค่าใช้ไปเก้าเก้านะ
เออมาอีกแล้วตายอีกแล้ว
อันนี้คือโปรเดิมแค่ราคาต่างกันนะ
คือแปลว่าถ้าเอยชนะลูกค้าได้คุ้มสุด
อ่า
เออ
แต่ประวัติศาสตร์ไม่ซ้ำรอยแน่นอนค่ะ
ทำไมซีโอหน้าซีด
ใครจะไปรู้
ซี อี โอ ไม่
ใครจะไป
ซี
เหงื่อตก
รู้
คือเลยซี
อ่ะซีโอนเหงื่อตก
ซี อี โอ ไม่ไม่มีทาง
เอ
ไม่มีทางแพ้
อ ซี อี โอหน้าซีดไปแล้วตอนนี้
เอาต้องสู้แล้วนะน้องน้องเอ๋ยต้องสู้นะตอนนี้คือเป็นเอ่อน้องเอ๋ยคือตัว
เอ้ยเพื่อทุกคน เออลีลาลีลาลีลามาลีลามาเออ
น้องเอ๋ยคือ เอ๋ยเป็นตัวแทนของชาวไลฟ์ตอนนี้
โอเคหนึ่ง
มา
สองเออเตรียมตัวแล้วแบบมา
มามามาสิพี่น้อง
ถ้าพี่ชนะทุกคนจะได้โปรเหมือนกันแต่ได้ที่กะพี่พี่พี่ขอเก้าเก้าเก้าแล้วกัน
เจ็ดเก้าเก้าฮะเอ้ยอ๋อโอเคโอเค
โอเค
ค่ะเก้าเก้าเก้า
เก้า
แต่ถ้าเอยชนะ
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าเก้า
เจ็ดเก้าเก้า
เก้า
แต่เก้าเก้าแล้ววะ
เชียร์เอ้ยด้วยนะคะ
เจ็ดเก้าเก้
เจ็ดเก้าเก้า
เจ็ดเก้าเก้าไปเลย
า
เจ็ดเก้าเก้า
เจ็ดเก้าเก้าค่ะ
เอ้ยสู้สู้เอ้ยสู้สู้
กีฬาสีเหรอ
เอ้ยสู้สู้
เดี๋ยวนะ
เอ้ยสู้สู้เอ้ยสู้สู้
นางยิงยาวปากกระเป๋าเย้
ปากกระเป๋าเย้
เลิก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 ไลฟ์เลิกไลฟ์
สุดนะ ห้าสามเจ็ดเก้าเก้าไป
เจ็ดเก้าเก้าต้องรีบก่อนเหรอทุกคนโคตรคุ้ม
เอ อ
เออกี่นาทีโป
เลิกไลฟ์เลิก
นาทีเดียว
หนึ่งนาทีโปโปจะจบหนึ่งนาทีเอ้ยอีกกี่นาที
ไลฟ์
เอางี้ทุกคนเดี๋ยวปักตะกร้าไว้ให้ก่อนตะกร้าขึ้นปุ๊บจ่ายตังค์ปั๊บ
ถึงจะเริ่ม
เอ
เลย
อ อ่ะ
มามา
ได้แปดชิ้นรวมทุกรสนะครับหนึ่งใส่
เฮ้ย หนึ่งเอา
ใส่ก่อน
ใส่มาลูกค้าดู
เอา
หนึ่งสองอ่ะ
สอง
สามสี่ห้า
สาม หก
เจ็ดแป
เจ็ด
แป
โอ้โ
ดโอ้
ดโอ้
ห มันเยอะซะเหลือเกินมันเยอะซะเหลือเกินโอ้ย
แปดชิ้นจะมีทั้งหมดสามรสชาติแต่เราจะคะไปให้เลยเนาะ
ถูกแต่ได้แต่ทุกคนจะได้ทุกรส
ได้ทุกรสแน่นอน
ได้จะมีอ่ะสามรสชาติของเราจะมีทุเรียนไข่เค็มบึ้งหนึ่งโอ้เค
โอ ยไข่เต็มใบไม่ไหวนะ
ไหนไหนไหน โอ้ยอยากกินอ่ะ
พุทราจีนอินทผลัม
พุทราจีน โอ้โหจึ้งเกิน
เออเม็ดบัว and แอลมอนด์
แอลมอนด์
แอ
เอา
เออ
ลมอนด์แอ
เลย
อัล
ลมอนด์
นะ
มอนด์ Hey, pronounce it almond
เลยอะแอ ลมอนด์ แอลมอนด์เลย
แอลมอนด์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 เลย
เลยเล ย
เออไม่ใช่
โอ้
เต้นโชว์เต้นโชว์
มา
ไม่ใช่
เอาเลยเต้นโชว์เลยเอาเลย
เราจะเบลล่าเบลล่าวันนี้เบลล่าไม่ได้โชว์เลยนะ
อ่ะ หนึ่งสองสามแอลมอนด์แอลมอนด์
โอ๊ยไป
เบลล่าขอสักโชว์
ยา ยา
อย่า
เร็วๆวันนี้
วาย
ทุกคนเรียกร้อง
เก็บเก็บภาพลักษณ์ไว้
ยายา
เนี่ยถือให้เบลล่า
ให้เบลล่านิดนึง
อีกสามสิบวิวอร์มนิ้วไว้โปรสุดท้าย
อย่าเลย เอ้ยสามสิบ
สามสิบวิ
ของ
วิมาแล้ว
โปรสุดท้ายของปี
ปี
ของปี
ของปีจริงๆขอแบบจึ้งๆขอแบบ
ซี ซี
สนุกจังลูกค้าบอก
ห้าแถมสามจากหนึ่งสองแปดศูนย์
เอามอนหน่อยเร็ว
แอลมอนหน่อยเร็ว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 แอลมอนหน่อย
หนึ่งสองสาม
แล้วไป
แอลมอนแอลมอน
แอลมอนแอลมอน
นี่แอล
แอลมอน
อ่า
อะไรนะอยากดูแบบสองเวฟค่ะ
พร้อมกันเลยพร้อมกันเลย
โปรเริ่มแล้ว หนึ่งนาทีค่ะทุกคน
ไม่ต้องกดไม่ต้อง
ทุกคนกดแล้วนาทีเดียวกดเลยเร็ว
กดกดเล ยกดเล
เข้าตะกร้าไว้เล
ย
ยจ่ายตังค์เลย
เร็ว คุ้มมากทุกคนคำสุดท้ายของพี่นะ
อันนี้มันเหมือนแบบ เหมือนแบบจะเล่นอะไรไปเรื่อยอะ
ขายโปรก่อนเร็วๆคำสุดท้ายแล้วเนี่ยซีโออยู่เนี้ย
เอาโปรกับโปรห้าแถมสามทุกคนได้ทั้งหมดแปดชิ้นแปดชิ้นเราจะคับไปให้เลยนะคะ
เอาเลย
เป็นขนมไหว้พระจันทร์สูตรดั้ง่เดิม
หนึ ง
นี่สามชิ้นแบบนี้เลย
เออ
สามสิบวิแล้วสามสิบวิ
ค่ะไส้แน่น
ดูจ้ะ
แล้ว
สาม
เอ
กดก่อนจ่ายเงินก่อน
อมาเลยแปดชิ้นจุกๆไปเลย
ห้า หกโอ้
สามสิบจะยี่สิบแล้วจ่ายเงิน
แป ดหมดนี้เลย
คุ้มมาก ซื้อเถอะนะขอร้อง
ซื้อ
เร็ว
จ่าย
อุตส่าห์
เพื่อ
เงิน
เปิดชนะ
ชัยชนะของเอ๋ยที่จะเป่ายิงฉุบชนะมา
ลูกค้าถามว่าพี่อินไหวไหมคะ พี่อินไหวไหมคะที่มีพนักงานแบบนี้
ไหวค่ะ
เออ
เอาก่อนสิ
แอลมอนแอลมอนแอลมอนเล
แอลมอนนี่แอลมอนแอลมอนเล
ยเจ็ด
ย
หกห้า
สี่
จ่ายเงินได้ค่ะ
สามสองหนึ่งหมดแล้ว
สอง
โอ้ยเหนื่อยมาก โอ้ยเหนื่อยมาก
แอลมอนไหนไหม
เออ ขออนุญาตนะครับ
ทำไมยาดม
ขอดม ปล่อยโปรเยอะ
ยาดมเข้าแล้วอะยาดมต้องเข้าแล้ว
ปล่อยโปรเยอะเกินซีโอเหนื่อยแล้ว
อันนี้เหมือนไม่มาไลฟ์เลยอ่ะ อันนี้เหมือนมาปล่อยโป
กดแล้วคุณวิกกี้กดอีกแล้วคุณวิกกี้กดทุกโปรเลย
มาปล่อยโปร คุณคุณวิกกี้
เดี๋ยวขอ
จริงเหรอ
พอแล้วคุณวิกกี้พอแล้ว
จริง คุณวิกกี้กดแล้วขอบคุณค่ะ
คุณวิกกี้เก่งมากเลยทุกคนฮะพี่อินดมยาดมก่อน
เพราะพี่ไม่ไหวแล้ว
พี่อินไม่ไหวแล้ว
ดมได้ไหมคะ
ดมด้วยกันเหนื่อย
นี่มีคนบอกว่าซื้อพอน้องเอ้ยคนสวยค่ะ
เออ
ยังไงก็คุ้มมากๆนะครับ
พี่อินไหวไหมคะ
พี่จะมาดมก่อน
พี่อินดูไม่ไหวแล้วนะคะ
พี่ไม่ไหวแล้วพนักงานเป็นแบบนี้ทุกคนด้วยนะ
ไลฟ์เสร็จแล้วพี่ขอเรียกประชุมรวมหน่อยนะ
เออ
เฮ้ย
อุ้ย
เอาแล้ว
ไลฟ์ต่อไม่จบเลย
ไม่จบหนูไม่กดหนูหนูไม่กดปิดไลฟ์อ่ะหนูไม่กดปิดประชุมก็ประชุมด้วยกันเลย
หนูไม่ก่อนหนูไม่สน
ออกโปรปรึกษาพี่บ้างนะ
ไม่ปิด
ไม่ปิดหนูไม่ปิดหนูไม่ปิดไลฟ์
ปิดเถอะค่ะพี่ขอร้อง
หนูไม่ปิด
ให้เขาไปนอนไว้เจ้ากันเนาะ
พี่ พี่เสียงสั่นๆเขาไม่นอนค่ะเขาไหว้กันคืนนี้เขาไม่นอนเลย
พรุ่งนี้พรุ่งนี้
เออเดี๋ยวเออเขาไหว้พรุ่งนี้โอเค ไม่ต้องปิดค่ะเดี๋ยวส่งกุหลาบต่อคุณวิกกี้
อุ้ยคุณวิกกี้
โอ้ยคุณวิกกี้ไม่ปิด
พอแล้วค่ะ
เกรงใจคุณวิกกี้
อ่ะเอามาแล้ว
สองเวฟเวฟหนึ่งเวฟ
เอาดิแอลมอนเลยแอลมอน
อยาก
สอง
ไหนแอลอยากดูเบลล่าเต้นแอลมอนบ้างเหรอ
เมียวอ่ะร่างกายกับการเต้นมันมันทรยศกันนักอ่ะอย่าเลย
คนซื้อหอมมากลุ้น
เอ้ยปิด
ลุ้นสองทุ่มเองยังไม่ง่วงค่ะ
นอกจากหมามีทันแปดแปดแล้วยังทันเจ็ดเก้าเก้าด้วยนะลูก
แต่แบบแล้วยังทัน
เออขอบคุณค่
หมามีเก่งมากแบบ
คุ้มมาก
ะ
คุณไม่เก่งมากคุณวิกกี้เก่งมากทุกๆคนเก่งม
ทุกคนเก่งมาก
โอเคโอเคไซส์เล็กด้วยไหมคะ
าก แต่ว่าตอนนี้เราจะต้องปิดไลน์เรา
เพราะว่าเราโดนเรียกแล้ว
เพราะว่าเราโดนเข้าประชุมแล้ว
จริง ครั้งหน้าครั้งหน้าเอาใหม่ครั้งหน้าเดี๋ยวเรามาแจกโปรใหม่ แต่ว่าเวลาทุกคนที่เราไลฟ์อะให้ทุกคนฝากเข้ามาด้วย
เออ
จะได้มีแบบขนมใหม่ๆมาแจกหรือว่าตัวใหม่ๆมาแจก
เออ
แต่ต้องรอติดตามเพราะเราจะเซอร์ไพรส์เนอะ
เอาอีกแล้วเอ่ยมาอีกแล้ว
ได้
แต่ราคาดีแน่นอนทุกคน
มาอีกแล้วเซตเล็กด้วยได้ไหมแล้วนะเพื่อนมาดูแล้วอยาก
นี่ เอ่ยมาอีกแล้ว
เซอร์ไพรส์เยอะอะบริษัทเนี้ยเซอร์ไพรส์เยอะ
สบายตลอด
จริง
ไม่แน่นะทุกคนอยากได้ชีสทงชีสทาร์ตก็อาจจะมีก็ได้ แต่ต้องคอยติดตามในไลฟ์เรา
เออ
เพราะเราให้ราคาดีแน่นอน
เออ
แต่คือเราจะมาบ่อยๆไหม
ถ้าซีอีโอไม่มา
เราจะมาเจอทุกคนบ่อยๆได้
ถ้าทุกคนเรียกร้องเราก็จะมาค่ะอืมอยู่ที่ทุกคนเนอะ
ถ้าทุกคนไม่ต้องการเราเราก็จะ
จะไม่ค่อยได้มาอืม
แต่เราอยากเจอทุกคนนะเอาดีๆ เพราะว่าเราก็สนุกอยู่เนาะ
ใช่ไหมชอบเต้นชอบเต้นแอลมอน
เอ้ย
แอลมอนนะดิแอลมอนนะ
อีกรอบ
เอาไปหนึ่งสอง
เอ้ย อย่าหยุด ทุกคน
ฮัลโหล
แล้วแล้วพี่
เราก็ชอบไปอยู่
มีคนเป็นว่ารอเบลล่าน้องเอ๋ยน้องระดาได้เสมอ
เธอเธอเป็นน้องระดาเหรอ
เออ
เป็นน้องระดา
ระดา
ฉันชื่อน้องระดา
ลาลาดา
โบเป็นระดาเหรอ
ฉันชื่อน้องระดาโบเมลดาอยู่ละ
อ่ามาบ่อยๆค่ะ
เออ ได้เลยค่ะคุณพี่ใหม่
มาบ่อยๆค่ะ
ไม่น่านะสัปดาห์หน้าเราอาจจะ
มาอีกเหรอ
มาอีกก็เป็นได้
กับสิ่งดี
กับสิ่งดีๆที่จะมานำเสนออุ๊ย
มานำเสนอ
มีสิ่งดีๆสิ่งดีๆ
อุ้ยอย่าโชว์เยอะ
ยังไงอะ
อันนี้อยากแจกเองเพราะอยากซื้อเองไม่ใช่อะไร
สิ่งดีๆ ใช่
อยากกดเองด้วย
ๆมาบ่อยๆ ได้ไหมคะ
มา นานๆทีดีกว่า แต่ตอนนี้เราคนลงลงไลฟ์ได้แล้ว
โอเค
อืม
ไปแล้วนะทุกค
แล้วขอบคุณทุกคนที่เข้ามาอุดหนุนด้วยนะคะ
น
ขอบคุณมากค่ะ ขอให้ไหว้พระจันทร์ปีนี้พี่ๆทุกคนเฮงๆรวยๆปังๆยิ่งๆขึ้นไป
เฮงเฮงรวยรวยปังปัง
แล้วก็กลับมาอุดหนุนร้านเราใหม่
อ่าเป็นวนลูปเฮงเฮงรวยรวยปังปังแล้วก็มาร้านฮอลิเดย์เฮงเฮงรวยรวยปังปังแล้วก็มาร้านฮอลิเด
ยอดเยี่ยมยอด
เย
ย์
เยี่ยม
้
เย้รักฮอลิเดย์หลงฮอลิ